สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผม พาพี่น้องมาชมครับผมกล้วย ที่ผมจะค้ำครับผม ตอนนี้ก็ออกฟักมาแล้ว ได้ห้าวีครับผมพี่น้องนี่ อ่าอยู่แปลงพันห้าร้อยต้นนะครับเด้อ อยู่แปลงพันห้าร้อยต้นครับผม นะ ยาวสุด ให้หน้าเลยครับผมพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยครับผม แปลงพันห้าร้อยต้นเอา เดี๋ยวผมจะ พา พี่น้องเบิ้งครับผม ว่าผมจะค้ำ อ่า จะเสียบไม้ทั้งไหนแล้วครับน้องพี่น้อง แต่ว่าเครื่องใหญ่ดีครับผมพี่น้องนี่เครื่องใหญ่ดีอยู่ ยี่สิบโลขึ้นมีก็มีครับผมพี่น้องนี่ มีละ ยี่สิบโลขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้ ในหกวีแล้วครับผม มันจะมีวีที่เจ็ด เจ็ดแปดวีกันน่าจะโอเคอยู่ พี่น้อง ต้นมันใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ ต้นใหญ่ดี ผมจะวางกล้องไว้ก่อนครับผม วางกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้อง ขอวางกล่องก่อนนะครับเด้อ อยากต่อการไทยทำแน่ครับผม อืม เอา ไม่ประมาณนี้แล้วพี่น้อง แข็งแรงดีเลย หายเก่าก็ได้ มันเจ๋งเลย ดี หักบ่ โอ้บ่มั่นใจมันเลย โอ้เปลี่ยนไม่แล้วกันพี่น้อง บ่มั่นใจไม่ก็ได้ ต้นใหญ่แห้งเลย อันนี้อันตราย ไม่สดเลย สดสดดิบๆเลย เอาละ สูงบ่ได้ก็บ่ได้ กลัวแล้วกัน โอเค สายรัด สองต้น โอ้โหต้นใหญ่เลย ใหญ่เลยสูง รัดคอห่วงตก รัดคอห่วง ต้นฟาง เอาละ ต้นใหญ่เลย พี่น้องมันเป็นภาพมุมสูงครับผม หลังจากที่ผมค้ำ มัดข้อห่วง ครับพี่น้อง <sighs> นี่ครับผม เฮ้ย เมืองเลยครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อพี่น้อง หลังจากที่ผม รัดข้อห่วงไว้นำ ไม่ว่าจะเป็นริบใบริบบินก็ได้ครับผมพี่น้อง ในการรัด รัดเขาหาไม่ครับผม กันย่ามเวลา ต้นมันโดนเด่นครับผม อ่ะเบิ้งครับผมหวี สวยๆงามๆหวีสวยๆงามๆเลยครับผมพี่น้อง ปลายหวีจะนาเสมอกัน ครับผม น่าจะเสมอกันดีปลายหวี เพราะว่าค่อนข้างที่จะ งามเลยทีเดียวครับผม งามเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ได้เห็นเห็นหาหวีแล้ว นะครับผมหนึ่ง สอง สามนี่ครับผม สามสี่ห้าหกนี่ครับผม มีหกหวีครับผมพี่น้องหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกครับผมในหกหวีแล้วหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกครับผมหกหวี หกหวีแล้ว หมองนี้นะจะเป็นหวีที่เจ็ด อาจจะหวีที่เจ็ดได้ครับผมพี่น้องเจ็ดแปดประมาณนั้นพี่น้อง เพราะว่า มันกับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยล่ะครับผมพี่น้องเพราะว่า มันเป็นดินแปลกใหม่แล้วครับพี่น้อง ครับผม เป็นดินร่วนครับผม ดินร่วนดี ดินทั้งโคกงามมีแล้วครับผมพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ขังบ่มีขังอยู่แล้ว พอยกคู่ไว้ครับผมพี่น้อง ยกคู่ไว้ครับผม ยกคู่สี่ต้นยกคู่ครับผม ระยะห่างสี่ต้นยกคู่สี่ต้นแล้วก็ยกคู่ไปอีกครับผม นี่แหละครับผมกัน น้ำค้างได้ ครับผม ครับมีการปกฟางไว้ทั่วแปลงเลยครับผม เพราะว่าฟาง อ่า หลายครับผมช่วงหน้าแล้งนั่น เพราะว่าปลูกกับช่วง อ่าปีใหม่เนาะครับเนาะปลูกช่วงปีใหม่ ขนฟางมาหลายเบิดหลายรถครับผมเบิดหลายรถอยู่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งต้นที่สองก่อน มันพอขับบ่ นี่ครับผมพี่น้อง พ่อคำบอกครับผม ประมาณนี้ ถ้า จังไดผมก็จะค้ำไปเลย อาจจะค้ำไปเลยครับผมพี่น้องเครือนี่ เครือติดกันครับผมต้นติดกัน แล้วพี่น้อง เชือกฟางผมเตรียมมาไว้หลายเลยพี่น้อง เตรียมไว้ ยามลงงาน จะได้ง่ายครับผม เชือกฟางที่ผม ใส่เวท ไม้ซีกับรัดข้อห่วงครับผม รัดข้อห่วง ตอนนี้เลยก็ได้หกวีแล้ว โอเคแล้วพี่น้องหกวี คาดว่าถ้ามันสมบูรณ์มากนี่ครับผมบ่ต่ำกว่ายี่สิบลูกกิโลได้นะครับผมพี่น้อง บ่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลได้ เครือนึงนี่ แค่ เครือหกวีนั่น มันก็อยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดโลนะครับเนาะพี่น้องจะอยู่เล่าๆนั้น ถ้าเครือแปดวีนี่จะตกยี่สิบโลแน่นอนครับผม ถ้าคิดเป็นวีก็วีละสี่โลห้าโล นะครับผมประมาณนั้นนะ ค่อนข้างที่ อุดมสมบูรณ์ดีครับผม พื้นที่ป่า พื้นที่ป่า โล ปลูกกล้วยงามปะยังพี่น้อง เบิ่งแค่มัน อ่า นี่แล้วครับผมเบิ่งโค่นแล้วกัน โค่นต้นกล้วย แต่มันเลี้ยงต่อสองก็คงจะได้ผลอยู่ครับผมพี่น้องต่อสองต่อสามไป คงจะเปลี่ยนผลอยู่ อ่า ครับผมประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง อากาศร้อนโอบาของผมมันนี่ เพราะว่าขึ้นมาจากแปลงหกร้อยแปดสิบต้นครับผม อ่าหกร้อยแปดสิบต้นกับผมกับไล่คำไปอยู่ ไล่คำแล้วก็เหลือแต่มัดข้อห่วงครับผมพี่น้อง ประมาณนี้แหล้วครับผมสวัสดีครับ